ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าบ้านพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง ให้เฮาฮักกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่อย่าสิเพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียวนะครับ สวัสดีครับ ผมทุกคู่ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวสุริยาสิเข้าไปสนามงัวนะครับ สิไปทายราคา อัปเดตราคางัวให้พี่น้องเบิ่งว่าจะถืกจะแพงจังไดเนาะครับ แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามให้บ่าวสุริยาด้วยครับผม ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม บรรยากาศสนามงัวนะครับ บ่าวสุริยาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวซูมเบิ่งสูงๆนะครับผมว่าหลายปานใดนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ คนหลายครับ งัวควายหลาย เดี๋ยวสิราคาถืกราคาแพงจังไดก็ยังบ่ทันฮู้ครับ เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเบิ่งซะก่อนนะครับเนาะ ไปครับ ย่างเข้าไปเลยครับผม ย่างเข้ามามองนี่ครับผม เดี๋ยวไปพ้อพี่พ้อน้องก็สิถามละ ถามเบิ่งนะครับว่าราคาจังไดเนาะครับผม ไป บรรยากาศพาพี่พ้อน้องเลาะเข้ามาทางนี้ครับผม โอ้ คนซื้อคนขายก็หลาย นี่ คนซื้อคนขายก็หลาย ไป นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองแกหรือตลาดนัดชมพูบุตรครับผม นี่ โอ้ คนหลายนะครับนี่ คนบ่แม่นน้อยเด้ครับ คนหลายครับ ย่างเลาะมาทางนี้ครับผม ไปพี่น้องย่างเลาะมาทางนี้ครับผม <coughs> ย่างเลาะมาหาพี่หาน้อง เบิ่งบรรยากาศ โอ้ คนบ่แม่นน้อยเด้ครับ พ่อสวัสดีพ่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่พ่อมาขายหรือมาซื้อพ่อ
มาทุกแนว
มาทุกแนว ได้แนวใดก็เอา ว่าแต่ได้เนาะ แต่ว่าได้ก็ขอให้ได้เงินได้คำเนาะ ขอบคุณเด้อพ่อเด้อ บ่าครับพี่น้อง เฮาย่างเลาะมาทางนี้ครับผม มื้อนี้
ของเขานี่
<laughs> คือบ่าวสุริยะได้คำในลูกเอาคือกันนั่นล่ะ ว่าครับพี่น้องย่าง ครับผม ย่างเลาะมาทางนี้ครับ มาหา เจ้าขายแล้วติอ้าย เท่าใดอ้าย ถามเจ้าคำแหน่ จักบาท 40,000 บาท แม่นไทบ้านเฮาหรือเวียดซื้อ ไปจงเลยอ้าย จงเลยบัดนี้ 40,000 บาท โชคดีได้เด้อ ไป นี่นะครับ ราคา 40,000 บาทนะครับ เป็นขายให้เวียดเรียบร้อยเลยครับ บ่าวสุริยะสิย่างเลาะมาทางพี้ครับผม พ่อสวัสดีพ่อ ขายไปพ่อ เจ้าขายไป เท่าใดจักบาทพ่อนี่
โอ้ย ก็ว่าอยากได้ 30,000 นะครับ แต่ว่า
30,000
ให้แต่เท่ากว่านี่ล่ะ
โอ้ อยากได้ 30,000 เขาให้ 20 กว่า แม่ลูกติพ่อ แม่ลูกติ เขาสิร้องห้องสาม เขาให้ 20 กว่า เขาให้ต่ำสามเนาะครับ นี่งัวงามๆแดง ลูกก็ดี ลูกแม่พร้อมเนาะ ลูกกับแม่
ตัวแม่กับตัวแม่
ลูกแม่ เอาสิพ่อ ฝากเบอร์โทรที่พี่น้องโทรมาหาเจ้า
062
062
456
456
2770
2770 ใจพ่อท่านไหนพ่อ
ทางจังหารครับ
เอาบ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยะตัวนี้พ่อ
บ้านใกล้กันละครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้าครับพี่น้อง บอกใกล้พ่อแล้วกัน จากราคาโทรมาเด้อครับเนาะ ป้าครับผม ครับผม เลาะมาเบิ่งทางนี้ครับผม นี่ บรรยากาศครับ โอ้สวยงาม ขวของเจ้าที่ไอ้ ทอดได้แม่ลูกคนนี้ถามนะครับเนี่ย
25,000ครับ
25,000ลูกแม่ แม่กับแม่ลูกกับแม่25,000แม่กับเขา ลูกแรกมันบ่ เจ้าห้อง25,000แต่ว่าเขามาให้เราไปเท่าไหร่
เขาให้22,000
22,000เขาอยากได้จังน้อยเนาะ อยากได้น้อยอยากได้จักสามเนาะ จักสามหาเจ้าอยู่ทางไหนเจ้าคือเว้าดีแท้เฮา
สามารถร้อยเอ็ด
โอ้ยบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยา ฝากเบอร์ซะเอา
084
084
4740
4740
782
782จากย่ายทางอาสมาศ
อาสามารถครับ
คนหลุบรอบพอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับด้วยครับสวัสดีครับผมต่อไป ขอบคุณหลายๆนะครับผม
ครับครับ
อย่างเรามาทางนี้ครับคนซื้อคนขายครับหลายครับผม เนี่ยไอ้สวัสดีครับ ไอ้สวัสดียังมาซื้อมาขาย
มาซื้อครับ
ท่านได้พ่อยักโตไป
ได้แล้วครับ
เอาได้โตเจ้าซื้อนี่สองโตติ เท่าใดโตละเท่าใด
13,000
13,000แต่ว่าเขาต่อรองได้
ลองได้ สองตัว10,000สองตัว20,000
อ๋อ20,000เอาเจ้าสั่งกับโซ่เจ้าอยู่ทางไหนเจ้าคือเว้าดีแต่ย่าเจ้า
อยู่ร้อยเอ็ดเท่านี้
ร้อยเอ็ด บ่จะว่าถามนอกบ้านแต่ว่าอยู่บ้านไหนก่อน
อยู่บ้านแค่เหนือครับ
บ้านแค่เหนือแค่เหนืออยู่บ่งไหนเนาะ
ตำบลขอนแก่น
โอ้แค่เหนือเนี่ยโอ้มันมีแค่เหนือแค่ใต้เนาะเราจะสั่งกับเจ้าโชคดีได้เด้อสวัสดีครับเปียมเจ้าเอามาจากตัว
เบิดแล้ว
เอามาจากตัว
เอามาสาม
เอามาสามตัวไปเรียบร้อยแล้ว
ถึงไปส่งแล้ว
โอ้เจ้าสั่งกับเงินท่านใดได้ท่านใดมั้
ได้แล้วขายคนไทย
โอ้ขายคนไทยเดี๋ยวถึงยามไปกินกาแฟน้ำเด้อสวัสดีครับโอ้คนสวยคนงามทางกาฬสินธุ์ดินน้ำน้ำซุ่มปากกุ้มบ่อนคือแข่แก้งหางเพิ่นว่าเนาะปากเรามาเบิ่งบรรยากาศทางนี้นะครับ โอ้ เอาหวัดดีทั้งสองหวัดดีทั้งสองเด้อ มาซื้อหรือมาขายก็ เทิงมาซื้อมาขายได้หลายปานไหนแล้วมาซื้อ ขายได้ก็ขาย ขายหมอท่านขายก็เอาไปทาไปขายต่อ เอาอยู่ทางไหนเนาะห้อยไหม อ๋อป้าเด็กบ้านไกลกันก็บ่าวสุริยาเด้อสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเขายังรอมาทางนี้ครับผม โอ้ แล้วที่เขายังเขียนบินขาว อ๋อใส่หลักง้อเจ้าขายติเท่าไหร่เจ้าขายแล้วนี่ โอ้เจ้าขายเท่าไหร่พ่อใหญ่
ครับ49,000
49,000
14,900
โอ้ว่ามัน4,900ผู้ขาเสียเอาไปก้อนนี่มือ <laughs> พูดแล้วเนาะ14,900เนาะ14,900นี่บ่นายทุนใหญ่เฮามา100 ล้านพันล้านดิ
งาม
เจ้าอยู่ทางไหนพอจะมาขายงัว
ก็อยู่นี่แหละครับร้อยเอ็ดเท่านี้
โอ้ยบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาเด้อเอาสวัสดีพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโซ่บานกันทุกคนครับป้าครับพี่น้องเฮายังรอต่อไปครับผม
เมื่อลงแล้วพอ
สวัสดีพ่อ
สวัสดี
เป็นยังไงมาจากโตมานี่
มา6 7 ตัว
6 7 ตัวเหลือจากตัวมานี่
เหลือตัวหนึ่ง
ใส่ล่ะ นี่ติ
คุณแม่ลูก13,000
โอ้13,000ไปยางไปเบิ่งจะข้าวได้ปะ หาแต่พี่น้องเพิ่นอยากโทรมาหาเจ้า หาแต่เจ้าบ่ทันได้ขาย 13,000มาดิพอ ใส่นี่
แม่นี่6,500
โอ้อันนี้แม่นี่6,500ตัวนี้13,000 <laughs>
เพิ่นจะมาจ่ายงามให้นี่ละ
นี่ 13,000ต่อรองได้แล้วเนาะพอเนาะต่อรองใครนี่ 13,000ลูกผู้แม่ท้องแล้วซื้อ2ได้3ซื้อ2ได้3
ต่อรองได้ครับ 13,000แม่ท้องแล้วลูกตัวผู้
13,000แม่นบ่
13,000ตัวนั้น 6,500
ตัวนั้น 6,500 6,500เอาอีพอเจ้าอยู่ทางไหนเจ้าคือเว้าดีแท้บ่
ปทุมรัฐ
ปทุมรัฐบ้านใกล้กันกับบ้านสุริ098 66
098 66 80
80
356
อันนี้ก็
356
356จากอีพอ
พ่อใหญ่บุญจันทร์ปทุมรัฐ
พ่อใหญ่บุญจันทร์ปทุมรัฐอยู่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับผมป้าครับพี่น้องไปเบิ่งว่าตัวต่อไปครับ
โอ้ยเงินบ่ได้
พ่อใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงเจ้าคือยังยืนแต่ตัวเป้าใส่หัวเจ้า
งัวขายแล้วครับ
ออกมาจากตัว อย่าบอกว่างัวน่าสิมีสีเนาะ สีตัวขายเบิดติพ่อใหญ่ไหวเฮา ขายเบิดแล้วเจ้าท่านก็ ฮะ โยเทิน เดี๋ยวนี้ยากอยู่หรอกกำไรก็ได้กำไรก็ได้ค่าเติมน้ำมันกับค่ารถเอาสวัสดีพ่อสวัสดีครับ เอาโชคดีเด้อป้าครับพี่น้องเขาย่างรอมาทางนี้ครับผม ย่างรอมาหาพี่ครับเนาะ โอ้เดี๋ยวย่างไปเบิ่งของดีก่อนย่าอ้ายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เจ้ารักขอเอาของดีมาดิอ้าย
ครับของดีราคาถูกครับ
นี่ ของดีราคาถูกเท่าไหร่ล่ะครับแม่นี่
25,000ครับ
25,000เนาะครับนี่ราคานี่25,000งวดปีกว่า เข้าห้อง25,000เขาให้เท่าไหร่ถามคำเดียว
เขาก็ให้ขามอยู่หรอกครับ
เขาให้ขามอยู่แมันบ่เขา
แต่ว่าบ่ทันฮอดทุนไหมครับ
บ่ทันว่าทุนคือทุนเฮามาแล้ว2-3เนาะ
ครับก็สิไกลนั่นอยู่แหละครับ
ก็สิไกลให้แม่นบ่
บ่ได้ห้องพันหลายไหมครับ
บ่ได้ห้องพันหลายนี่ วันนี้เฮาเปิดไปราคา25,000เอาจังซี่ซะห้าเทพี่น้องทนจิตทนใจให้เจ้าฝากเบอร์ได้
091
091
370
370
5524
5524จากย่ายังครับผม
หอยลี่กำลังใส่
สวัสดีครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมตัวนี้กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มเนาะโชคดีนะครับเบอร์สวัสดีครับสวัสดีพ่อสวัสดีครับเจ้าเด็มาจากตัวพ่อ
ได้ตัวนี้
เอ้าแม่ลูกทีนี่
แม่นตัว
ลูกหยังลูกแม่ลูกพ่อ
ลูกแม่
ลูกกับแม่แม่กับแม่ผู้ขายแม่ให้ผู้ขาย
แม่กับแม่ ผู้ขาย
ผู้
ห่วย
คือ
ผู้ดอกเนาะ
ผู้เนาะเอาจังสิถ้าพ่อบ่นี่
ฮะ
เจ้าขายราคาเท่าไหร่ก่อน
เศร้าหาได้ห้องไว้
25 25
สีดีเป็นจะนายพุ่น
25,000สีเม็ดบักขามเนาะ
แม่น
สีแดงซ้ำดีงาม
ลูกงามพวก
ลูกก็งามแม่ก็งาม
งามเหมือน
นี่เพิ่นว่างัวคู่นี่อีพอเจ้าเปิด25,000ราคาต่อรองกันนี่เนาะ
ได้ตัว
ใกล้ๆถึกใจกับไปส่งหมดแล้วเนาะ
แม่นี่ไปส่งหล่นตัว
เอาจังสิถ้าพอฝากเบอร์ถ้าพอ
065
065
659
659
7595
7595จากอีพอทั้งไหนพอ
พ่อใหญ่มีบ้านขี้เหล็ก
เอ้า
ใกล้ๆบ้านเจรินใกล้ๆบ้านนนเทียนนั่นแหละ
พ่อใหญ่มีบ้านเฉล็ก บ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาเนาะ
แม่น
สวัสดีครับ
เอาค้อนดึกใส่กันอยู่
ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องเขาอย่างรอมาทางนี้ครับวันนี้ บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่หรือตลาดนัดชมพูบุตรเนาะครับ นี่ งัวดำ จักบาทได้ถามคำเดียว ของพ่อที่เจ้าไอ้บ่โหนบ่ ป้าครับผมยังมารอทางนี้ ครับ งัวตัวนี้คือใหญ่เห็นไหม มาพองัวใหญ่พี่น้อง ไอ้ใหญ่ถามยังคำในเท่าไหร่จักบาทถามคำเดียว
ห้อง65,000 ครับ
ห้อง 65,000 65,000ราคากับต่อรองนี่เนาะ
ต่อได้ครับ
ราคาต่อรองก็ได้นี่ครับความสูงก็สิประมาณ160เนาะ
ครับผม
นี่160 70กว่านะครับนี่งัวตัวนี้ 65,000ไอ้อนุญาตขอเบอร์จะเข้านะฮะแต่พี่น้องโทษมาหา
083
083
290
290
1193
1193จากง่ายทาง
ครับผมสารคามครับผม
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยาโชคดีได้เด้อ
ครับผมครับ
ป้าครับพี่น้องไปเบิ่งงัวตัวต่อไปครับผมพี่น้องบรรยากาศเบิ่งเพิ่นสิเอางัวลงนะครับ สีเบิ่งว่างัวใหญ่ลงจากรถเนี่ยเพิ่นกำลังเอาลง หูราคาล่วงหน้าไป
บอครับผมถามเพื่อน
โอ้เอาครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องเฮานี่เวียดนามยืนทาแล้ว ทาต่อราคาแล้ว เอาพี่น้องบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนพี่น้องงัวลงนะครับ เวียดนามให้ว่าอยู่นี่เป็นเศร้าวันต่อเศร้า30เอาลงมาซะก่อนนี่ครับเบิ่ง
ตัวนี้32เลย
นี่โอ้งัวไหมโตใหญ่ครับเปิดเอาลงรถเขาเปิดเท่าไหร่ราคา
ราคา45,000
เขาเปิดราคาเหรอ นี่เปิดราคา นี่ เวียดนามกับกำลังถ่าต่อรองจากเพิ่นอยู่ครับนี่เบิ่งบรรยากาศครับ
เอาละ32,000ไม่ขาย
นี่ เปิดไว้45,000งวดตัวนี้ครับตัวผู้ ใหญ่ ผู้ใหญ่เพิ่นเปิดไว้ราคา45,000แต่ว่าเวียดนามกำลังสิตาม ต่อราคาต่อรองราคานะครับ นี่ครับเบิ่งกันครับผม โอ้ตัวใหญ่ ไงผมถามคำเดียวจะเปิดไปเท่าไหร่ก็ อ๋อครับผมขอบคุณแล้วเด้อเพิ่นเปิดไป45,000นะครับงวดตัวนี้นี่เวียดนามกำลังเดินต่อราคากันครับ ไปเดี๋ยวให้เพิ่นบอกกันเอาเองนะครับผมเดี๋ยวปณิยางรอมาทางนี้ครับผม ไปเบิ้งโตต่อไปครับเพิ่นจะเอาลงมา นี่ มีแต่งวดตัวใหญ่ครับผมไปเฮาซองเมืองซะก่อน เพิ่นเอามา เบิ่งในคำมีแต่โตแดงงามๆเลี้ยงเชี่ยวลงมา เวียดนามบ่ขึ้นไปต่อทั้งรถพุ่นนะครับมัน นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับผมโตว่างหันเพิ่นเปิดไป45,000เดี๋ยวเพิ่นสิไปต่อเอาครับ นี่เบิ่งบรรยากาศครับ นี่ถ้าเวียดนามนะครับนี่ จะต่อราคานะครับอ่ะ เดี๋ยวเพิ่นเอาลงมาก่อนครับผมถามเพิ่นเอาลงมา นี่ครับ เจ้าเปิดเท่าไหร่ถามคำเดียวไอ้ เปิด เอาเศร้าหก500ครับตัวนี้เศร้าหก500เอาเดี๋ยวเวียดนามยามไปตามครับผมนี่ เศร้าหก500เอาเบื้องโตต่อไปครับผมมานี่ นี่ครับเอา ไปครับ เปิดจักบาทได้ถามคำเดียว เปิดเท่าไหร่ เอาเศร้าเก้า500ครับตัวนี้เศร้าเก้า500ครับเดี๋ยวเปิดได้ผู้ว่าจังน้อยกับเวียดนามก็ติดตามไปเก้าครับนี่ บรรยากาศครับนี่เพิ่นขนลงมาจากรถโอ้บ่แม่นหน่อยตัวนี้ครับ
นายกดฝันไว้เหรอ
นี่ครับไปเบิ่งบรรยากาศ ไปเฮายางเลาะไปบีครับผมมันยางเลาะมาเบิ่งทางพี่ครับหาเบิ่งงัวตัวใหญ่ครับผมเบิ่งบรรยากาศต่อไปครับ นี่ครับ เอามาบ่แม่นหน่อยตัวครับนี่ เพิ่นกำลังเอาลงมาอยู่ครับ อ่ะ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับเพิ่นขนมามีแต่ตัวใหญ่ครับ นี่ งัวแดง โอ้เวียดนามนี่ครับบรรยากาศเวียดนามเพิ่นมาต่อรองเอา ราคานี่ก็ คนมาขายก็สิอยากได้ราคาหลายเป็นธรรมดาครับคนมาต่อรองราคาก็คือจะให้หน่อยธรรมดาครับก็ต่อรองกันเอานะครับผม ผลทุกไทยก็สิได้กันครับผมไปครับ ไปครับมาย่างลงมาเรียบร้อยครับมีแต่ตัวใหญ่ครับมัน มีแต่ตัวใหญ่ ตัวน้อยบ่มีครับมีแต่ตัวใหญ่ครับนี่ตัวน้อยตัวนี้ครับ ส่วนมากจะเป็นตัวใหญ่ ไปครับผมย่างเลาะไปอีกครับบัดนี้มาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นเอางัวใหญ่ลงจากรถแล้วก็สิเบิ่งนำกันครับนี่ ซ้อมมันครับเบิดไปนอครับ จ้างอยู่สองตัวครับไปครับผม เดี๋ยวย่างไปถามหาพี่หาน้อง ถามราคาต่อไปครับป่ะผมพี่ เพิ่นเอารถเอางัวลงรถแล้วก็ย่างเลาะมาทางนี้ครับผม เรามาเบิ่งบรรยากาศเจ้าขายเบิดแล้วติพ่อเจ้าเคยได้บินขาว โอ้เอาโชคดีนะพ่อเด้อ ป่ะย่างเลาะมาทางนี้ครับผม เลาะมาหาพี่หาน้องเพิ่นจะเข้า อีแม่ก็ลูกสาวมาซื้อหรือมาขาย เป็นยังไงไปพ่องัวไป
พ่อหลายอยู่บ่ทันได้เอา
เอาให้ถือราคาเด้อไอ้โชคดีสวัสดีครับอยู่ทางไหนก็มาซื้องัวถามจะคำเนี่ย โอ้น้องบอลเนี่ยโอ้ไปน้องบอลเลยทางบ้านนั่น มาส่งมันเล่าเนาะเอาโชคดีเด้อมาครับพี่น้องให้ยังเรามาทางนี้ครับผมมัน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เป็นยังไงได้มาจากตัวเฮ้ย
มีงวด
เฮ้ยมันเป็นยังไงงวดสายพันธุ์ยังครับนี่
ของแปลกครับของ บีบมาเตอร์ครับ
บีทบัตเตอร์ เท่าไหร่ครับเปิดราคาไว้
เปิดไว้26,000ครับ
26,000ราคานี่ต่อรองกันได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
26,000ต่อรองกันได้เนี่ยว่าหน้าตาไหมรูปร่อน้อยเนาะ ของแปลกนี่26,000ต่อรองก็ได้ นี่ครับพี่น้องสนจิตสนใจโทรทักมา ไอ้ฝากเบอร์ซะ
092
092
908
908
1698
1698ง่ายอยู่ทางไหนครับผม
ร้อยเอ็ดครับ
เอาบ้านเดียวกันก็บ่าวสุริยาสวัสดีครับสวัสดีครับโทรมาได้เด้อครับผม